Yummy.
Look at the type of
สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ
Very nice, right?
เราเบี้ยน้อยหอยน้อยนะคะ
Beautiful.
รวมกับอากาศหนาวนะคะ เราก็เลยจะพาลูกนะคะ ไปดูสัตว์ที่ร้านขายสัตว์นะคะ ทุกคนฟรีนะคะ ดูฟรีค่ะ ไม่ต้องเสียตังค่าเข้านะคะ วันสบายๆอย่างนี้สายประหยัดอย่างเราก็ไปเลยค่ะ ก็จะพาลูกมาดูนกดูปลานะคะ ดูมันก็จะมีสัตว์หลายอย่างนะคะ มีสัตว์เลื้อยคลานต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกกิ้งก่าคามิเลียนค่ะทุกคน เดี๋ยวก็จะพาไปดูอีกนะคะ ก็จะมีพวกหนูกินิพิกต่างๆนะคะ บอกเลยว่าน่ารักมาก แต่ว่าเรามีหมาอยู่แล้วนะคะ เราก็จะไม่ซื้ออะไรเพิ่มแล้วค่ะ แค่หมาตัวเดียวก็จะรับไม่ไหวแล้วนะคะ
Adorable.
ลูกสาวดิฉันชอบมากค่ะ เห็นสัตว์อะไรก็ชอบนะคะ จะเป็นสัตว์เลื้อยคลาน กิ้งกือ สัตว์ประหลาดต่างๆ ลูกฉันก็ชอบค่ะ
What?
กินิพิกตัวนี้น่ารักมากนะคะ
<laughs> Where?
ราคาก็ประมาณ 60 เหรียญนะคะทุก คน
Ew, what is this?
อันนี้ก็เป็นหนูประเทศอะไรก็ไม่รู้ มันเป็นหนูชนิดนึงแต่ว่ามันเหมือนหนูนาบ้านเราผสมแฮมสเตอร์นะทุกคน
Mice?
มันก็น่ารักอยู่นะคะ
What? Oh, I didn't even. Nice.
ร้านนี้ไม่ใช่ว่าขายสัตว์อย่างเดียวนะคะ เขาก็จะขายอุปกรณ์เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงทุกอย่างนะคะ สากกระเบือยันเรือรบนะคะ
So cute.
ตุ๊กตาต่างๆ อาหารนะคะสามารถเอาสัตว์มาตัดขนที่นี่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะทุกคน
Wow.
อันนี้เป็นกิ้งก่าที่เคียน่าชอบและอยากได้ แล้วดูราคาก่อนทุกคนแพงมาก
Say bye-bye.
มาต่อกันเลยนะคะ ที่ร้านขายทุกอย่างเกี่ยวกับบ้านนะคะ ที่นอนหมอนมุ้งค่ะ การตกแต่งถ้วยจานนะคะ มาร้านนี้ได้เลยค่ะ รวมถึงอาหารนะคะ
Very nice.
มีทุกอย่างค่ะทุกคน แล้ววันนี้ก็คือ
Mm-hmm.
มันใกล้จะเทศกาลแห่งความรัก แล้วก็ใกล้จะอีสเตอร์ อีสเตอร์ก็ตอนไหนล่ะ ก็เมษาใช่ไหม แต่เขาก็จะขายก่อนอยู่แล้ว เพื่อให้ทุกคนซื้อเอาไว้ไปตกแต่งนะคะ
<laughs>
เราก็ได้พาสต้าจ้า
What did you get, Ken?
ไม่ได้อะไรเกี่ยวกับบ้านนะจ๊ะ จะได้เป็นของกินจ้ะ
Yummy. Later, yes, once it's cooked.
And eat some of those.
Mm-hmm.
And Mama will gonna make with me.
Mama will make it with you. Very nice.
เหนื่อยแล้วนะทุกคน ช้อปปิ้งได้พาสต้ามา1ห่อทุกคนค่ะ
Yummy.
เราก็มาต่อด้วยบะหมี่หมูแดงนะทุก คน มันก็จะมาเป็นเซตก็มีบะหมี่หมูแดงใช่ไหม
Wow, you have your own plate. Wow, you graduated, Kian.
แล้วก็จะมี เกี๊ยวกุ้งนะคะ ถ้วยนี้เลยค่ะ มาเป็นเซตเดียวกันแค่9เหรียญนะทุกคนถูก
Don't forget about Kiana's soup.
มาก แล้วที่อเมริกาอาหารชามใหญ่ทุก
<laughs> She'll go after you.
คนคุ้มนะคะ แต่ร้านนี้เป็นร้านเดียวที่ขายอาหารถูก
Wow. Mama has her own plate.
แล้วก็รสชาติ ดีนะคะเป็นอาหารมาเลเซียนะคะทุกคน
Kiana has her own plate. Amazing.
ถ้าใครคิดถึงบ้านมาร้านนี้
Bon appetit, Kian.
เลยนะคะ แอนจะมาเป็นประจำเพราะว่าราคาถูกนะคะ เรากินได้บ่อยๆ
Somebody's hungry.
เป็นอาหารแบบรสชาติพื้นเมือง รสชาติเหมือนบ้านเรานะคะ อร่อยมากนะคะ ร้านนี้เคียน่าชอบมากค่ะ กินซุปด้วย กิน บะหมี่ด้วย
Kids grow up so fast.
นะคะ แล้วก็ มาที ไรก็จะสั่งอยู่แค่นี้ค่ะบะหมี่หมูแดงนะคะ
What are you eating, Kian?
ข้าวหมูแดง
Noodle and what kind of meat?
นานๆทีจะกินก๋วยเตี๋ยวทีหนึ่งนะคะ
Pork.
<laughs> Very good. It is pork. And Mama gets the same thing. My dish is curry chicken.
กินเลย กินเองเลย มีคำใหญ่ๆเลย ใช่ป่ะ กินเลยกินเลยแค่นั้นกินเองเลย ไม่ต้องรอมา
I mean, it's okay. It's okay. It happens. <laughs> Yay, good job.
คนเป็นแม่อย่างเรานะคะ ไม่หวังอะไรมากค่ะ เห็นลูกกินดี ลูกกินอร่อยแล้วก็ภูมิใจนะคะ เพราะว่าลูกแอนเป็นคนที่กินยากมาก กินไม่ยากค่ะ แต่ว่ากินไม่เยอะนะคะ
Peachy?
พอเราเห็นลูกกินอะไรอร่อยๆนะคะ เราก็มีความสุขมากเลยค่ะทุกคน อยู่อเมริกานะคะ ถ้าเรากินอาหาร ไม่หมดนะคะ
And now you have your dinner as well.
เขามีกล่อง ให้ค่ะ เรา สามารถห่อกลับบ้านได้ไม่ต้องอายใครนะคะ เป็นเรื่องปกติของที่นี่ค่ะ ทุกคนห่อหมดค่ะ